อันนี้นะครับ เราอยู่ที่เมืองเฉินโถซันเฉินใช่ไหม
ครับ
อ่าซึ่งแปลว่าอ่าเมืองเมืองหัวถนนอ่าเมืองหัวภูเขา นะพอดีรถ อ่าที่นี่การการเที่ยวของที่นี่นะอ่าการท่องเที่ยวของที่นี่นะรถทัวร์เขาต้องจอด ขับมากี่ชั่วโมงอ่ะเนี่ยเขาให้พัก สองชั่วโมงเนี่ยขับมาสองชั่วโมงให้ให้ให้พักยี่สิบนาทีเพราะฉะนั้นเขาเลยต้องจอดจอดให้เราพัก อ่าคุณธนัชชัยไปเข้าห้องน้ำเพิ่งจะมา ไอ้ อ่ามาถึงจางเจียเจี้ยแล้วนะฮะกินข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงนะครับ อ่าเสียวัดตีกอง ตีเด้ ก็มา ทานข้าวนะครับเชิญเลยครับกับข้าวเต็มโต๊ะแล้วนะครับ
วางนะครับจานนี้เนื้อครับ จานนี้เนื้อครับจานนี้เนื้อ ไม่เราเป็น
นี่
จานนี้เนื้อค่ะจานนี้
เอามาถ่าย ถ่ายหน่อย พอ
กระโดดเปล่า
พอแล้วมั้งอ่ากระโดดหน่อยอ่ากระโดด
อยากได้แบบฟิลเธอ
ร่วงดิ
หนึ่งสองสาม ไม่ได้
มันบังหน้าไอ้โกบังบังหน้า ได้ครับได้ ตอนนี้เรา เรา เรากำลังขึ้นของเรา วี ไอ พี ไม่ให้คนอื่นขึ้นนะเว้ย
แต่น่าสงสารให้เขาขึ้นเรือสองคนเนี่ย
สองคน
เขาเหมามาไม่เหมือนกันเหลือแล้ว
ให้เขาขึ้นก็ได้อาอา คุณขึ้นไม่ได้
เขาไม่ขึ้นครับ
เขาไม่ขึ้น เขาไม่ให้ขึ้น
ไม่เก็บตรงนั้น แปะไม่มี
ไม่เคยเห็นวัดหน้าซีดเลยเมื่อกี้เห็นหน้าซีด
ไม่
ไก่โดนต้มเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
หน้าขาวชั่วเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เจอ
เห็นหน้าต่างด้วย
ก่อน ก่อนจะขึ้นลิฟต์ สูงมาก
แดดมันเห็นพระเจ้า
ไกด์เขามีสองไกด์ไกด์ท้องถิ่น
โอ้โหคนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ถ่ายไปเลยนะ เราจะได้ไม่ต้องถ่ายกัน
ไม่ เขานั้นมา ก็อย่างนี้ ไอ้หน้าต่างโอ้โหคนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
แดดมันเห็นพระเจ้า
ถ่ายไปเลยนะ เราจะได้ไม่ต้องถ่ายกัน
ไม่ เขานั้นมา ก็อย่างนี้ ไอ้หน้าต่าง
อุทยานจางเจียเจี้ยเป็นมรดกโลกตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของมณฑลหูหนาน เป็นอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของจีน และได้รับการประกาศ ให้เป็นมรดกโลกธรรมชาติในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นภูเขาฮัลเลยาเคยเป็นสถานที่ที่ใช้เป็นฉากประกอบในภาพยนตร์เรื่องอวตาร
ถ่ายอยู่ ใช่ ใช่เหรอ
ใช่ไงก็เขียน วี ไอ พี หนึ่งไว้น่ะ น่าพี่โลพี่โคงอะไร
เดินไปเดินไป